สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC นะครับก็ในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องโคลาโบที่ใกล้จะถึงกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรกันนะครับซึ่งมันมีภาพหลุดมานะครับก็คือเหมือนทางทีมงานเนี่ยน่าจะปล่อยไฟล์หลุดหรือว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่างมาให้เราสังเกตกันนะครับแล้วดูเหมือนว่ามันเหมือนจะเฉลยไปซะแล้วนะครับหลายคนก็อาจจะฟันธงเรื่องนี้แล้วนะครับหรือหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยเขาอาจจะทำมาปั่นหรือเปล่านะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาวิเคราะห์กันกับผมนะสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับขอแนะนำสปอนเซอร์หลักจากช่องของเรานะครับร้านเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับมารุช็อปนะครับใครที่สนใจซื้อแพ็กเกจ LINE Rangers ต่างๆสามารถทักแฟนเพจสอบถามไปได้เลยนะครับผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ description นะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะครับใครที่ใช้บริการเสร็จสิ้นแล้วนะครับอย่าลืมมาบอกมาจากช่องของเรานะครับเขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ กิจกรรมนะครับทุกกิจกรรมนะครับเดือนนี้นะครับก็จะจบวันที่ ยี่สิบหก นะครับยกเว้นพวกภารกิจ login นะครับอ่าพวกแพ็กเกจอะไรพวกเนี้ยจะอยู่จนถึงสิ้นเดือนนะครับส่วนพวก stage ขนนกอ่ะ stage ขนนกที่มีเหรียญมีอะไรนะครับหรือว่าตัว Ranger เดือนนี้นะครับก็จะหมด ยี่สิบหก นี้นะครับอ่ายี่สิบหก ถัดอ่าวันที่ ยี่สิบหก เวลากี่โมงเซิร์ฟเปิดผมไม่รู้นะก็จะเป็นโคลาโบมาเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เรามาพูดเรื่องโคลาโบกันนะครับก็ทางอ่าแฟนเพจทาง LINE Rangers YouTube เนาะก็ได้ stream สดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เนาะอ่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันมาแล้วนะครับก็จะได้คำใบ้มาประมาณหนึ่งนะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอ่ะผม login มาประมาณนี้แล้วนะครับก็ เหมือนวันนี้นะครับจะเกมจะแจกนะครับกบ hyper หนึ่งตัวเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมให้ทุกคนเนี่ยไปร่วมสนุกก็คือไปกดในไลน์เนาะว่าเฮ้ยระหว่างกบม่วงกับอ่าตั๋วกาชาเนี่ยจะเอาอะไรซึ่งมันก็ต้องกบม่วงอยู่แล้วอ่ะตอนนี้ก็ได้แล้วนะครับกบม่วงหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะแจกนะครับอ่ะแล้วแล้วก็จะแจกเป็นสมุดคัมภีร์อีกสองชิ้นอ่านี่นะเผื่อใครนะครับที่ยังได้สมุดไม่ครบขาดสองชิ้นพอดีนี่ครับผมได้เลย อีกสองชิ้นนะครับอย่าลืมมากดรับกันในกล่องจดหมายกันด้วยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปย้อนถึงเรื่องคำใบ้กันก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับคำใบ้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันนี้จะเป็นคำใบ้นะครับทั้งหมดนะฮะ เก้านะครับเก้าคำใบ้ด้วยกันนะครับอ่าก็จะมีเป็นเรื่องอ่ะข้อหนึ่งนะครับก็คือจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างดังมีหลายซีซั่นก็คือสองซีซั่นขึ้นไปนะครับสองตัวละครไม่ได้มีแค่ผู้ชายนะครับก็จะมีทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายในในเนื้อเรื่องนั้นนะครับอ่าในอนิเมะเรื่องนั้นๆนะครับส่วนที่สามนะครับก็คือเป็นต่อสู้แฟนตาซีนะครับเออต่อสู้แฟนตาซีนะครับสี่นะครับมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกห้านะครับตัวละครมีสีส้มกับสีขาวหกนะครับมีลักษณะเฉพาะตัวก็คือไม่ว่าจะเป็นพลังหรืออะไรต่างๆเนาะอ่าก็มีความสามารถเฉพาะตัวเจ็ดนะครับตัวละครบางตัวไม่ใช่มนุษย์นะฮะอ่าแล้วก็จะมีเก้านะครับรูปร่างมีอ่าตัวละครนะครับบางตัวละครเนี่ยมีรูปอ่ารูปร่างลักษณะค่อนข้างแก่นะครับส่วนเก้านะครับก็คือจะเป็นอาจารย์คัตสึยุกิโคนิชินะครับให้เสียงพากย์นะครับก็คืออาจารย์คนนี้นะครับให้เสียงพากย์ซึ่งผมก็แอบไปหาข้อมูลมาแล้วเขาก็พากย์เยอะอยู่เหมือนกันนะครับแต่ เราสรุปกันเบื้องต้นน่ะที่อาจจะเป็นไปได้ก็จะได้ด้วยกันทั้งหมดสามเรื่องนะครับอ่ะจะมีมาด้วยกันทั้งหมดสามเรื่องก็คือหนึ่งนะครับอ่าปักไว้เลยก็คือ Bleach นะอ่าสองคือ Black Clover สามก็คือสามก็จะเป็นคนชนเทพสองนะครับซึ่งคนชนเทพภาคแรกเนี่ยเกมนะครับได้เอามาแล้วนะครับซึ่งเอ้ยแล้วมันมีภาพหลุดมานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับสำหรับคนชนเทพภาคแรกเนี่ยเกมได้เอาเข้ามาแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นกระแสที่ดีของตัวเกมเลยนะตอนนั้นนะผมมาเล่นไม่ทันนะครับแต่ผมรู้แหละว่าเออผมขนาดผมไปดูผมยังชอบเลยแต่ตอนนั้นผมไม่ได้เล่น LINE Rangers นะกระแสดีนะครับคนชนเทพตอนมาแรกๆนี่นะครับซึ่งทางตัวเกมเนี่ยเขาก็เอามานะครับก็จะเป็นอ่าห้าตัวด้วยกันนะครับตัวแรกก็คือทอลนะฮะผมจำไม่ได้แล้วว่าตัวไหนเป็นอะไรบ้างแต่รู้สึกเหมือนโพไซดอนเนี่ยกับ อ่าอดัมจะเป็นคู่เทพอ่าแล้วก็ริปโป้อ่ะอันเนี้ยโคอ่าโคจิโร่เนาะเป็นคู่รองส่วนอันนี้จะเป็นตัวแจกหรือเปล่านี่ผมจะไม่รู้เหมือนกันนะก็จะมีอ่าทอนะครับโพไซดอนอ่ามันจีอ่าโคจิโร่นะครับแล้วก็อดัมนะฮะอ่าแล้วก็จะเป็นริปโป้อ่าริปโป้นะครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับอ่าสำหรับไอที่ทางตัวเกมปล่อยมาเดี๋ยวผมมาดูตอนนี้ก่อนว่ายังอยู่หรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูก่อนว่าอันนั้นเนี่ยเขาออกไปหรือว่าเขาปรับเปลี่ยนไปหรือยังนะครับไอที่ มันเกิดข้อผิดพลาดนะครับอ่าก็ลองมาดูกันที่กำหนดการนะอ่ะโอเคนะครับตอนนี้นะครับไม่มีแล้วนะครับไม่มีนะครับไม่มีแล้วนะครับกำหนดการอันนั้นนะครับที่ อ่าเป็นกำหนดการขึ้นมาแปลกๆนะฮะเออเป็นกำหนดการขึ้นมาแปลกๆใครเร็วใครได้นะครับข้อมูลพวกนี้นะครับก็ทางตัวเกมปล่อยหลุดมาไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ผมทำไว้นะครับว่าเฮ้ยทำไมเนี่ยมันจะต้องเป็นคนชนเทพสองด้วยนะครับนี่นะ ไอ สอง ไอ ก็คือคนชนเทพภาคสองซีซั่นสองนั่นเองทำไมถึงจะต้องเป็นเรื่องนี้เพราะอะไรนะครับก็เมื่อช่วงวันนี้แหละนะครับประมาณเที่ยงเที่ยงนะครับหรือว่าช่วงเวลาไหนผมไม่รู้นะอันนี้ไม่แน่ชัดนะครับก็ผมไปดูตามกลุ่มมานะครับก็คือเขาได้หลุดมานะครับอ่านี่เลย หลุดตรงนี้มานะครับก็คือศึกคนชนเทพนะครับแล้วมันขึ้นคำว่า สอง ไอ อ่ะนี่เลยนะครับแล้วขึ้นนะครับคำว่า สอง ไอ นะครับศึกคนชนเทพ stage พิเศษ สอง ไอ นะฮะอ่ะเขาขึ้นมาแบบนี้แล้วนะครับก็คือเป็นแบบนี้เลยอันนี้คือภาพชัดๆนะฮะอ่าภาพชัดๆเลยดาวเคราะห์มหาศึกคนชนเทพสองอ่ะเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันแปลกๆอ่ามันแปลกๆนะครับซึ่งทำให้ผมคิดแล้วนะครับว่าโอกาสเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่จะเป็นเรื่องนี้นะครับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือทางทีมงานอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนะครับก็คือถ้าเราอิงนะครับอิงจากตามการอัปเดตเนาะอ่าถ้าจากปีที่แล้วเนี่ย อาโคลาโบเนี่ยที่เคยกลับมาแล้วนะครับมันจะไปเดือนธันวาคมใช่ไหมอย่างปีที่แล้วเนี่ยมันคือเดือนธันวาอ่าธันวาหกห้านะครับ อ่าปีที่แล้วเนี่ยคืออ่าเดือนธันวาหกห้านะครับปีหกห้าที่เอเลนนะครับจะมานะฮะอ่าเอเลนเนี่ยเอเลนนะครับก็คือมารอบสองนะครับซึ่งมารอบสองเนี่ยก็คือจะเป็นในรูปแบบอีกซีซั่นหนึ่งก็คือ Final Season นะครับก็คือภาคจบนั่นเองซึ่งตัวละครเขาไม่เหมือนกันเลยนะครับเรื่อง skill เรื่องอะไรต่างๆนี่คนละโยกเลยนะครับแล้วมันมีตัวเก้าดาวมาด้วยนะครับสำหรับ เอเลนผ่าพิภพไททันเนาะอ่า Attack on Titan ล่าสุดนะครับก็ แปลกมาเลยนะครับซึ่งรอบนี้นะครับผมไม่มั่นใจว่าอัปเดตเนี่ยมาเลยไหมนะครับแต่เบื้องต้นคิดว่าเนี่ยแหละใช่นะครับก็คือยี่สิบหกนี้แหละนะครับอ่ายี่สิบหกเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้น่าจะมาเลยเขาอาจจะไม่ได้อิงจากการแบบอัปเดตเหมือนปีที่แล้วแหละปีหกห้าก็คืออ่ะมันจะเอา collabo เก่ากลับมารีเมคนะครับซึ่งเรื่องเนี้ยเคยมาในเกมนี้แล้วนะครับก็คิดว่าน่าจะมาเดือนหน้าเลยคงไม่ไปถึงเดือนธันวาคมหรอกมั้งคือผมไม่แน่ใจว่าทางเกมเนี่ยเขาเวลาเขาดิวหรือเขาทำ collabo เนี่ยเขาทำกันแบบไหนว่าเฮ้ยดิวกันทีแบบหลายๆเรื่องแล้วแล้วก็ทำทำมาหลายๆเรื่องหรือว่าแบบดิวกันมาหลายเรื่องก่อนแล้วค่อยมาทำกันทีละเรื่องใส่เป็นแบบนี้เพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์แบบ collabo แบบหนึ่งที่เอ้ยมันต้องจริงๆแล้ว collabo เนี่ยมันต้องมาใช่ไหมแต่เหมือนเขาอะเอาอีกอันนึงมาแทนนะครับซึ่งก็เอาอันเนี้ยไปไว้อีกอีกเดือนหนึ่งนะครับเหมือนเอาอันเนี้ยมาก่อนนะครับเออแล้วก็อันเนี้ยไปหลังเอาไว้ที่หลังนะครับอ่ะก็ เคยมีเหตุการณ์นั้นอยู่เหมือนกันนะครับซึ่งผมไม่แน่ใจว่ายี่สิบหกนี้จะเป็นอันนี้เลยไหมนะครับแต่ผมมั่นใจและ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วไม่น่าโดนบิดนะฮะส่วนธันวาคม collabo เดือนธันวาน่าจะเป็น collabo ใหม่ไปเลยนะครับอ่ะจะเป็นประมาณนี้นะครับก็อันนี้ก็คือมันขึ้นมานะครับอ่าเป็นดาวเคราะห์สังเกตนะดาวเคราะห์คนชนเทพตรงนี้เลยสังเกตได้เลยนะ stage พิเศษนะฮะอ่าก็คือจริงๆอันเนี้ยรูปมันยังไม่มานะครับก็คือจริงๆมันจะมีกล่องแบบเนี้ยแหละก็คือใน stage อันนี้ก็จะเป็นอ่าวัตถุดิบ หนึ่งถึงสาม ป่ะจำไม่ได้นี่ สี่ถึงห้า นะครับอ่าแล้วก็อันเนี้ย หนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงสาม แล้วก็ขนนกนะครับอันนี้ก็เป็น stage อ่าเป็นวัตถุดิบอ่าวัตถุดิบของอ่าชั้นสูงเนาะไม่ใช่พวกหินอ่าหินธาตุอันนี้เป็นวัตถุดิบไว้อัพอ่ะหนึ่งถึงสามแล้วก็ สี่ถึงห้า ประมาณนั้นนะครับอ่ะส่วนอันนี้นะครับมันยังไม่เปลี่ยนนะครับมันเป็นอันเก่าอยู่ก็คือเป็นเดือนอ่าเดือน collabo รอบที่แล้วนะครับก็คือจะเป็นตัว อ่าไอตัวหัวฟ้านะครับอ่าตัวหัวฟ้าไทจูชิบะไทจูนะครับซึ่ง รูปมันยังไม่อัพนะครับแต่เขาเขียนแบบนี้มาแล้วนะครับก็เลยแบบแปลกๆนะครับแปลกตรงไหนนะครับเพราะว่าถ้าไม่เอามาเนี่ยมันคือเหมือนแบบเหมือนเกมเขาอันอันนี้คือในมุมผมผมคิดว่าเหมือนเกมเขากำลังพยายามที่จะทยอยอัพ patch เข้ามาแล้วมันมันผิดพลาดนะครับแล้วมันเด้งมาแบบนี้นะครับทำให้เราเห็นแล้วว่าเออคนชนเทพเนี่ยมีโอกาสมากที่จะมานะครับซึ่งเรื่องบีดอ่าเรื่อง Black Clover หรือเรื่องอะไรต่างๆที่หลายคนคิดก็ไม่ต้องเสียใจไปซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องนี้ก็ได้นะครับแต่ผมว่าเปอร์เซ็นต์มันค่อนข้างเยอะแล้วเพราะว่าเขาทำมาขนาดนี้นะครับมีโอกาสนะฮะและที่มันมีโอกาสได้สูงเพราะว่าอ่า collabo เนี่ยเคยมาแล้วนะครับอ่าก็ย้อนอดีตกันนิดนึงนะครับอ่าย้อนอดีตนะครับว่าตัวเก่าจะกลับมาหรือเปล่านะครับก็ต้องมีคนถามแน่นอนนะครับว่าเฮ้ย Ranger ตัวเก่าเนี่ยจะกลับมาไหมนะครับอ่ะสำหรับ collabo นี้นะอ่ะก็มาดูที่คู่แรกนะฮะอ่ะมาดูที่คู่แรกเลยนะครับผมเป็นคู่คู่แล้วก็จะเป็นลิโป้เนี่ยนะครับเจอกับทอนะครับซึ่งลิโป้กับทอเนี่ยในซีซั่นแรกก็อยู่ในเกม LINE Rangers นะครับก็คือออกมาทั้งสองตัวเลยนะครับอ่ะส่วนอาดัมเนี่ยอ่าอาดัมก็คือตัวเอกนะครับตอนนั้นนะฮะส่วนซุดเนี่ยไม่ได้เอามาไม่รู้ว่าเพราะสาเหตุอะไรนะครับซุดไม่ได้เอามาอาดัมตัวที่สามนะแล้วก็ตัวโคจิโร่นะครับนักดาบเนาะอ่าแล้วก็โพไซดอนก็มาทั้งคู่เลยนะครับนี่มาทั้งคู่นะครับ หกตัวนี้นะครับมีซุดนะครับตัวเดียวที่ไม่มานะครับในซีซั่นแรกนะครับอ่ะถามว่ามีโอกาสไหมอ่ะบางคนชอบอดัมนะผมตอนดูซีซั่นแรกผมก็ชอบอดัม มีโอกาสที่อดัมเนี่ยจะกลับมาให้เราเปิดอีกไหมหรือว่าพวกโพไซดอนหรือตัวเก่าๆเนี่ยจะมีโอกาสกลับมาให้เราเปิดไหมถ้าถามผมเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างยากนะครับ <laughs> เขาอาจจะเป็น collabo ใหม่ไปเลยอันนี้ก็เหมือนเป็นของเก่าไปแหละนะครับก็ใครมีก็ถือว่า rare ไปประมาณนั้นแล้วกันนะครับนอกจากว่ามันจะเป็นแบบเขาดิวแบบเฮ้ยสามารถเอาตัวเก่ากลับมาได้ด้วยก็อันนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับมาในส่วนต่อไปนะครับก็คือซีซั่นสองนะอันนี้คือการคาดเดานะว่าผมคิดว่าเป็นเรื่องเนี่ยแล้วซีซั่นสองเนี่ยถ้าเกิดว่ามาเนี่ยจะ มีตัวอะไรเข้ามาบ้างนะครับอ่ะก็เดี๋ยวต้องมาดูซีซั่นสองกันก่อนนะครับอ่ะก็จะเจอกันก็จะมีแจ็คเดอะริปเปอร์อ่ะก็จะมีแจ็คเดอะริปเปอร์แหละแล้วก็จะเป็นเฮ เฮราเคสอ่าเฮราเคสนะเฮราเคสนะครับอ่ะซึ่งตรงตามคำใบ้เลยนะครับหัวส้มกับหัวขาวอ่านี่นะหัวส้มกับหัวขาวนะครับนี่คู่นี้นะอ่าเพราะว่าในคำใบ้เนี่ยเขาบอกว่าหัวส้มกับหัวขาวเนี่ยคือตัวละครหลักซึ่งอ่ะในรอบนี้มันก็คือตัวละครหลักก็คือราวสี่ก็คือรอบสี่เนาะในการสู้ศึกครั้งที่สี่นะครับอ่ะ ส่วนต่อมานะครับก็คือ อาศิวะนะครับส่วนต่อมาก็คือไรเดนนะฮะอ่าไรเดนอันนี้ก็เป็นมนุษย์ อ่ามนุษย์อันนี้เทพเนาะอ่าอันนี้คือเทพอันนี้มนุษย์นะครับก็สู้กันนะครับอ่ะผลแพ้ชนะก็ผมคิดว่าน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับอ่าก็ศิวะชนะเนาะอ่ะก็ต่อมานะครับก็จะเป็นคู่แบบโอ้โห สุดยอดของเรานะครับเออสุดยอดของเราก็คือซากายามุนีนะครับอ่าอันนี้เขาเรียกว่าซากะนะครับแล้วก็สู้กับซีโร่ฟุกุนะครับแต่สักกายามณีเนี่ยสู้ถึงสองคนด้วยกันนะครับไม่ได้สู้แค่คนเดียวนะครับอ่ะก็จะสู้กับตัวฮาจุนด้วยนะครับสำหรับตัวสักกายมุนี หรือเขาเรียกว่าซากะกันนะครับก็สู้กันถึงสองตัวเลยทั้งฮาจุนนะครับกับตัวซีโร่ฟุกุนะครับอ่าก็คือตัวอาซีโร่ฟุกุเนี่ยเหมือนสักยมุนีอ่าตามพล็อตเรื่องเนาะเขาจะค่อนข้างเอ็นดูนะครับค่อนข้างอะไรพวกนี้แต่พอมาฮาจุนเนี่ยคือซัดเอาจริงเลยนะฮะเออเอาจริงแบบทุกกระบวนการท่านะครับแล้วเนตรนะครับเนตรดอกบัวค่อนข้างโกงจริงนะครับมองอนาคตได้แวบหนึ่งนะ อ่ะโอเคนะครับก็จะมีคู่ทั้งหมดสามคู่นะครับแต่สักยมุนีเนี่ยสู้กันถึงสองคนในร่างเดียวนะครับสู้กันถึงสองคนเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาพูดนะครับถึงตัวละครที่เกมเนี่ยน่าจะเอามากันก่อนนะครับอันดับแรกเลยนะครับที่ผมชื่นชอบแล้วผมเชียร์มากๆเลยก็คือ Jack the Ripper ครับอ่ะผมให้เป็นคู่เทพเลยนะฮะอันนี้ผมเขียนเลย <laughs> เออเพราะว่าผมอยากชอบผมชอบจริงๆนะครับก็อยากเปิดหานะอันนี้ผมคิดว่ามีโอกาสมาค่อนข้างสูงนะอ่าตัวแรกนะครับเพราะว่าโคลาโบเนี่ยมันจะมาห้าตัวเนาะอ่าคร่าวๆก็คือมาห้าตัวอันแรกผมให้เป็น Jack the Ripper นะครับส่วนตัวต่อมานะครับก็คือ เฮอร์คิวลิสนะฮะอ่าเฮอร์คิวลิสเฮอร์คิวลิสนะฮะอ่ะก็คือเนี่ยตัวหัวส้มเราแหละนะครับอ่าตัวหัวส้มเราเลยนะครับนี่ มีโอกาสมานะครับเพราะว่าในใน spoil เขาบอกว่าตัวละครหลักอ่ะมันมันอาจจะมาด้วยอ่ะผมมองว่าเฮ้ยส้มกับขาวเนี่ยเป็นคู่เทพไหมเอออาจจะเป็น Jack the Ripper กับเฮอร์คิวลิสเป็นคู่เทพนะครับอ่ะส่วนต่อมานะครับก็คือซีโร่ฟุกุอ่ะซีโร่ฟุกุนะครับก็ผมคิดว่ามีโอกาสมาเหมือนกันนะครับที่สักยมุนีนะครับหรือว่าซากาของเราสู้นะครับตอนแรกนั่นเองนะครับคิดว่ามีโอกาสมาเป็นตัวที่สามนะครับส่วนนี้ตัวที่สองอ่ะส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือไรเดนนะครับตัวที่สี่นะครับที่มีโอกาสมานะครับก็คือจะเป็นนักกล้ามเนาะอ่านักกล้ามเขาเรียกว่าอะไรนักซูโม่อ่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะอ่านักซูโม่นะครับมานะเป็นตัวที่สี่นะครับส่วนตัวที่ห้าเนี่ยมันคือตัวแจกนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกมเขาจะเอาผู้หญิงเข้ามาเล่นเอาผู้หญิงเข้ามาด้วยไหมนะครับเพราะว่าในคำใบ้เนี่ยเขาบอกว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมีผู้หญิงนะครับซึ่งในเนื้อเรื่องเนี่ยมันมีผู้หญิงเยอะไม่ว่าจะเป็นผู้ผู้อ่าผู้หญิงที่เขาแบบนั่งแล้วมีคนมาจับหน้าอกเขาไว้นะฮะเออผมไม่ขึ้นรูปให้แล้วกันเนาะอ่าถ้าใครดูก็จะรู้ว่าจะมีตัวหินหินมามาดันหน้าอกเขาไว้นะครับตัวหนึ่งผู้หญิงนะครับที่เราเห็นในในเนื้อเรื่อง อ่ะและต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับอ่าบูทิวนะก็คือตัวที่แบบคัดเลือกมนุษย์ไปสู้กับเทพนะครับอ่ะ คนนี้เนาะอ่าก็จะเป็นคนนี้ผมคิดว่าถ้ามาอาจจะมาเป็นตัวแจกหรือเปล่าอ่าเป็นตัวแจกฟรีอะไรแบบนี้นะครับหรือไม่ไม่ใช่ตัวนี้อาจจะเป็นเกลไหมเกลดูตัว <laughs> เกลดูฮาฮาดีนะครับก็อาจจะเป็นตัวแจกนะครับอันนี้คือการคาดเดาของผมนะครับอ่ะส่วนทำไมผมถึงไม่เชียร์อ่าตัวพระศิวะนะครับอ่าพระศิวะกับตัวสักยมุนีกันนะครับก็ตามนี้เลยนะฮะ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเรื่องศาสนานั่นเองนะครับอ่ะอย่างพระศิวะเนี่ยอย่างที่เรารู้กันเนาะว่าประเทศอินเดียเนี่ยเขาไม่ happy อ่าเขาไม่ happy นะครับอ่าเขาไม่ happy นะครับในเรื่องที่จะเอาอ่ะเรื่องศาสนาเนี่ยมาเล่นกันเพราะว่าเขาค่อนข้างนับถือนะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะตัดนะครับอ่าพระ ศิวะออกไปก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะโดนเรื่องอาศาสนาเขาเลยไม่ขอเสี่ยงเกมอาจจะไม่เสี่ยงเอาเข้ามาไหมนะครับนี่ส่วนสักยมุนีก็เหมือนกันนะครับที่ผมบอกว่าเรื่องศาสนาก็สักยมุนีก็คือของพระเราเนี่ยแหละนะครับพระพุทธเจ้านะครับก็คือพระพระก็คือของไทยแหละนะครับจริงๆมันไม่ใช่ของไทยหรอกมันเป็นทางของอ่ะอินเดียของอะไรแต่แบบก็เนี่ยก็บ้านเราก็คือพระพุทธเจ้าอะไรพวกนี้แหละอ่ะพวกพระอะไรพวกนี้นะครับก็ คือถ้าเกมเขาไม่ได้อิงแบบเรื่องดราม่าอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะเอามาแต่ถ้าสักยุอ่าถ้าสมมติว่าสักยมุนีเนี่ยมาจริงๆนะผมมองว่าเป็นคู่เทพเนี่ยจะค่อนข้างที่จะน่าสนใจอ่าเป็นคู่เทพไปเลยนะครับเพราะว่าผมก็อยากได้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าแบบเขาอิงเรื่องศาสนาอะไรพวกนี้ก็อาจจะไม่เอามาไหมนะครับหรืออาจจะแบบ อาจจะไม่เอามานะครับหรือว่าอาจจะมีอะไรหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้เราค่อยว่ากันนะครับแต่นี่คือการคาดเดาของผมเฉยๆนะครับก็คลิปนี้มีประมาณนี้นะครับก็มาคาดเดาเรื่องโคลาโบกันนะครับถ้าผิดพลาดประการใดนะครับสามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับเพราะว่าผมก็อาจจะหาข้อมูลมาไม่ได้ลึกผมไม่ได้ศึกษาลึกนะผมไม่ได้ศึกษาลึกนะครับผมเอามาพูดคร่าวๆในมุมที่มันจะมาซึ่งอาจจะพูดข้อมูลผิดบ้างอะไรพวกนี้นะครับก็ต้องขออภัยกันนะครับโอเคนะครับผมก็คลิปนี้มีเท่านี้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ